ครับทำการติดตั้งเบาะนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเบาะสวมนะฮะ มาดูกันนะครับเป็นยังไงบ้าง สภาพของการสวมก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ดูสวยงามตามหน้างานนะครับ การใช้งานทั่วไปนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเค ก็ดูใช้ได้ครับ ใช้งานเพื่อ ป้องกันนะฮะในเรื่องของคราบต่างๆได้ครับ โอเค มีหมอนให้นะครับ สมัครสี่ใบนะครับ โอเคครับถ้าใครสนใจก็สามารถใช้บริการที่เด่นโมดิฟายได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling.
ครับวันนี้เรานำเบาะสำเร็จรูปครับมาทำการติดตั้งใส่ ISUZU ในคันนี้นะครับ ซึ่งมีปัญหาเรื่องของเบาะขาดนะฮะ เราจะมาดูเรื่องของเบาะนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้าง พอเบาะขาดเสร็จแล้วเราก็ไม่อยากจะหุ้มใหม่ครับอันนี้ก็เป็นกำมะหยี่นะฮะค่อนข้างเป็นกำมะหยี่ นะฮะก็จะมีคราบดำๆเกิดขึ้นนะฮะอันนี้ก็สามารถซักได้อะไรได้นะครับ แต่ว่าปัญหาคือหลักคือฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งคนอ่าฝั่งอันนี้ก็มีคราบเพราะเด็กนะฮะอันนี้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเด็กนะฮะ เราไปดูส่วนของคนนั่งก็มีรอยขาดฉีกขาดนะฮะ แต่ก็ไม่อยากจะหุ้มใหม่ก็ทำการนะฮะนี่ ใช้เบาะแบบสำเร็จได้เลยครับ จะได้หมดปัญหานะครับ รวดเร็วทันใจนะครับ สำหรับการติดตั้ง เบาะสำเร็จรูป จากทีมงานเด่นโมดิฟาย สาขา มะขามคู่นะครับ โอเคครับเดินไกด์เลยครับ